อือหือ อร่อยจริง ฮะเต็มไอเต็ม ไอติมนั่งลงดิ ไม่ยอม อือหือ ดีใจมากได้กินนม หืมแม่ไม่ยอมให้ เดี๋ยวก็อดเดี๋ยวก็อดกิน อือหือ อืม แตงกวาดูแตงกวานั่งดู แตงกวาดูหืม เดี๋ยวหนูจะอดละ หืม ดูตัวเล็ก สบายใจ ไม่ไหวแล้ว แม่ไม่ไหวแล้ว แม่ชักไม่ไหวแล้ว หืมหืมหืม หืมอะไร ใครช่วยยังหืม หืม <laughs> ไม่กัดกันนะไม่กัดกันนะ หืม พอละ จบ